ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของเรานะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้ว เราก็จะมาเลี้ยงวัวแล้วเราก็จะไปตัดหญ้าให้วัวนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็จะไป นู่นไปเกี่ยวตรงนู้นไกลๆก่อนแล้วเราค่อยกลับเดินกลับมาแล้วก็มาเกี่ยวตรงข้างบ้านอีกทีนึงนะคะนี่ค่ะ สำหรับการตัดหญ้านะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์คือเครื่องตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ เครื่องตัดหญ้าของเราก็จะเก่าๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นี่จะมีรถเข็น แล้วก็จะมี ที่โกยหญ้านะคะ นี่ค่ะรถเข็นกับที่โกยหญ้าก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับการตัดหญ้านะคะ การตัดหญ้าที่ถูกต้องจริงๆ คือ คนตัดหญ้าจะต้องสวมรองเท้าบูทด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แว่นตาใส่ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงมือผ้าด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่นาของเราที่ว่าเรามาเลี้ยงวัวอยู่ประจำนะคะ มันจะไม่มีเศษแก้วเศษขวดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ
เราเองลาออกจากงานประจำอยากมีฟาร์มวัว ก็เลยมาเลี้ยงวัว ทำคลิป ทำวิดีโอเกม stream เกม และขุนวัวจำหน่าย แล้วก็ออกไปตัดหญ้า แล้วก็อยู่กับวัว วันๆทำเกษตรพอเพียง เราชอบแบบนี้
นี่นะคะก็อีกคนนึงก็ตัดอีกคนนึงก็จะเก็บหญ้าใส่รถเข็นเพื่อที่จะเอาไปให้น้องวัวนะคะ แล้วก็หน้าที่เก็บหญ้าใส่รถเข็นก็จะเป็นหน้าที่ของเรานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บหญ้าใส่รถเข็นแบบนี้ เก็บตามที่เขาตัดเอาไว้ข้างๆเลยนะคะ เพราะว่าอีกคนนึงเขาก็จะตัดไปเรื่อยๆ จนกว่ากะว่าจำนวนหญ้าจะเต็มรถนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือเขาตัดเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ จนเต็มรถ หรือว่าเราต้องการ2รถเราก็จะตัดให้เต็ม2รถเลยนะคะนี่ค่ะหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหญ้าเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราตัดตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดต่อข้างๆ ตรงข้างหน้านะคะ ตรงที่เราได้เดินผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ตอนหญ้ายาวหญ้าก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ไปตัดหญ้าไกลเลยค่ะ เราตัดอยู่ตรงแถวแถวที่เราเลี้ยงนะคะ ก็นี่ เราก็จะแบ่งเอาไว้ให้น้องวัว2รอบนะคะ ตอนเช้ารอบนึง แล้วก็ประมาณบ่าย2 โมงบ่าย3 โมงเราก็จะแวะเอาหญ้ามาให้น้องวัวอีกรอบนึงนะคะ เราจะต้องให้น้องวัวกินเยอะๆนะคะ น้องวัวจะได้ไม่ไปลงข้าวลงนาของคนอื่นนะคะ น้องวัวจะได้ไม่สนด้วยค่ะ เพราะว่าน้องวัวกินอิ่มนะคะ นี่ค่ะหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ค่ะหญ้าสวยนะคะวัวไทยก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ ในคอกเราวัวไทยกินต้นหญ้าแบบไหนก็กินหมดนะคะ กินทุกชนิดเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัวไทยนะคะ ที่ว่าเราเลี้ยงอยู่ข้างในตรงป่าอ้อยนะคะ นี่ค่ะ ให้น้องวัวกินเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ กินเสร็จแล้วก็ น้องวัวก็จะมีสระน้ำอยู่ข้างๆนะคะ มีสระน้ำให้น้องกินอยู่ พอน้องกินหญ้าเสร็จน้องก็จะเดินไปกินน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราให้น้องวัวกินหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ข้างๆก็จะมีบ่อน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ เราก็จะล้อมลวดเพื่อกักบริเวณน้องๆเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ มีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าขุดเอาไว้ ปลูกข้าวปลูกผักนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ เด็กๆก็จะลงไปกินตรงนี้กันนะคะ
ค่ะพบกันใหม่ EP หน้านะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้ว1วันเราต้องทำอะไรเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวบ้าง บ๊ายบายค่ะ